เอาล่ะวันนี้เราก็มาอยู่ในค่ำคืนปาร์ตี้วันคริสต์มาสกันแล้ว เราจะมาปราดกันนะครับผมอุ้ยครบพอดีอ่ะ10 คนใครที่มีชุดสีแดงๆนะครับหรือว่าชุดอะไรที่เข้ากับธีมวันคริสต์มาสนะก็สามารถใส่มาได้ในวันนี้
เฮ้ยขอเปลี่ยนตดแป๊บขอเปลี่ยนตดแป๊บพี่ตดแป๊บ
โอ้โหเอาเปลี่ยนตดเปลี่ยนตด ตดเป็นคริสต์มาส
ไม่ได้
Jingle bell Jingle bell ไปครับผม มุดท่อได้นะ
ฮะ มีท่อให้มุดด้วยเหรอได้
นี่ไงนี่ไงท่อตรงนี้มุดได้มุดได้ ถ้าเป็นเป็ดเป็นเป็ดเป็นพิราบเป็นอะไรนี่มีกางเกงใน <laughs> กางเกงซันตาคลอส กางเกง
ขอบย้อยขอบย้อย
ขอบย้อยด้วย สวัสดีครับผมตอนนี้ผมอยู่ห้องรปภครับผมคนเดียว กับ ใครวะจำชื่อไม่ได้
เอ๊ะ
ไป มันจะใช่สิ่งที่เราคิดไหมวะเนี่ยแต่สีชมพูอยู่กับไหนเป็นคนสุดท้ายดีกว่า
ข้างล่างดีกว่า
กำลังจะพูดว่าอยู่กับสีดำสีนี้ ที่ผ่านละ ไอ้นายปิดปาก
อุ้ยพี่เฟซปิดปากเหรอ
เราปิดปาก
ไอ้นาย
อะไร
กูจะพูดอะไรเมื่อกี้
บ้าเปล่าแค่ตกใจเฉยว่าเพิ่งเจอกันเมื่อกี้เขาตาย
โอ้โหไหน
แทนปะเนี่ยหรือโดวะ
เขาน่าจะตกใจแหละ เออช่างแม่ง
ช่างมันเถอะกูไม่กลัว
ช่างมันด้วยโอ้นายได้ฉันละ
ไอ้อีสมน้ำหน้า
นั่นไงว่าแล้ว ส่วนวันคริสต์มาส
แคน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 
แคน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 
เค
โอเคเค
ม่วงแคนม่วงแคน คือฉันเห็นโยธานอนตายอยู่ตรงห้องกุมยาน
เราจะปิดปากตัวเอง โอ้คือเมื่อกี้เราโดนปิดปากอ่ะ
คุณไปยืนใกล้ใครมาคุณไปยืน
เฮ้ย
ฮะโอ้โหมาเป็นตัวเลย
โอ้โหเดี๋ยว เอ้า
กังกล้วยกังกล้วยทำอะไรกังกล้วย
คือตอนที่แล้วเราโดนปิดปากอ่ะไม่มีใครเอะใจเราเลยเหรอ
คือฉันถามคุณเฟสแล้วว่าคุณเฟสโดนปิดปากแล้วคุณเฟสไม่ตอบ
ผมทุบให้คุณเฟสกับแคทเธอรีนได้เขาเป็นคนดี 100%
เฮ้ยขอบคุณครับผม มาฮะปิดไมค์แล้ว สวยปิดไฟด้วย เอาเรื่องเฮ้ย มีตัว
Hello motherfucker
ชิบละ
เมื่อกี้เราอยู่ในท้องของแบมแล้วเหมือนเห็นสีไอเนี้ยพี่เฟสอะ
คุณเฟส
พี่เฟส
โอ้ยหลายกาดมากใบตัวเองด้วยแกล้งโดนใบนะครับแกล้งโดนใบนะครับ
ไม่ใช่
หลายกาดมากอ่ะคือแก้ตัวแล้วเขาเงียบแล้ว เขาแกล้งใบแล้วนั่นน่ะ
ใจใครได้บ้างวะ
เชื่อใจเราได้เราอยู่ในท้องกระทุงเราอยู่ในท้องแบมแล้วพี่เฟสก็เดินมาปาด
ทำไมวะ
ไม่ นี่ไงเห็นไหมเกมตกเนี่ย
โอ้โหเอ้ยแผนเกือบจะสำเร็จแล้ว
ฮีโร่เลยนะ
ปิดปากตัวเองด้วยนะ
ปิดปาก กำลังเข้าแผนเลยโถย
ไม่มีใครสงสัยเลยเหรอครับว่าผมโดนใบอ่ะผมพบให้คุณเฟสกับแคทเธอรีนได้เขาเป็นคนดี 100%
ดึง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 เราจะไปเปิดไฟเองทุกคนหวังว่า โอ้ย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 เฮ้ยเฮ้ยอย่า เว้ย แล้วระเบิดมาแต่ใครอะ
คุณระเบิดเหรอ
เอ้ยเขียวอย่านะ โอ้โหประตูปิดด้วยประตูจงเปิด เร็ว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 หนี โอ้โหแล้ว quest คืออยู่ด้านล่างหมดครับ เอ้า <gasps> What ไม่ เอาระเบิดไปเลย ระเบิดตัวเองไปเลย
เกย์
โอ้ยอุตส่าห์จะรอดแล้ว
ฮัลโหล มาแล้ว
มาแล้วมาเร็วมาเร็ว
เย้อันนี้ด่านอะไรอ่ะทำไมไม่เคยเห็นเลยวะ
Black Swan ไง
งง
เราไม่ค่อยได้เล่นกันอ่ะใช่ใช่ ว้าวว้าวว้าวโลนี้ดิ โอ้ ชิบหายแล้วโอเคเรามุดท่อออกได้ปุ๊บ ยังไงล่ะคิดจะขังฉันเลย เฮ้ยเราอยู่ห้องนี้ได้ว่ะเฮ้ย <laughs> ห้องนี้ปลอดภัยว่ะเฮ้ยคือมันเป็นห้องที่แบบห้องปิดตายอ่ะคือแต่ละคนไม่สามารถมาห้องนี้ได้นะครับเพราะว่ามันไม่มีประตูนะยกเว้นแต่ว่าจะเป็นโรที่สามารถมุดท่อได้ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเจอศพ เจอศพอยู่ที่ห้องพักแล้วแยกด้านล่างด้านซ้ายนะ
คุณพีชเป็น
บอกไม่ได้
จะโดนโหวตแล้วบอกเถอะ
เป็นพี่ลาบ
โอเคไม่เชื่อ
ทำไมไม่เชื่อล่ะเป็นซานต้าก็ได้อ่ะมาเร็วจำไว้
ไปแล้วซานต้า
จำไว้เลยนะ
ตรงลาโล
ตึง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  ไหนเดินแปลกกันไหน ไม่นะ ไม่นะ เฮ้ย ไม่ ฉันหลอนไปหมดแล้ว ฉันรู้ไปหมดแล้ว ตึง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  เป็นซอนหวัดดีจ้า
หวัดดีจ้า
เฮ้ยมันทำไมไม่เขียวอ่ะ
หวัดดีครับ
ขนมมีรูขนมอะไรอ่ะ
ครับ
เอ้า โอ้โหไวจังวะ
ผมมีข้อมูล
คุณว่า
คือเมื่อกี้ผม อยู่กับเชนหลงพี่ คือเขากำลังสอนวิทยายุทธผมอยู่กำลังภายในพี่รู้จักปะใช่ไหมใช่ไหมเพื่อน
เดินตรงเฟสอยู่สองอยู่กันสองคนอ่ะ
มันยังไม่มี
ฝึกวิทยายุทธ
ใช่ครับกำลังฝึกวิทยายุทธอยู่ครับเจอกันนะเพื่อนที่กำแพงเมืองจีนนะกำแพงเมืองจีนฝั่งซ้ายนะเพื่อน
เราได้ข้อมูลอะไรจากการพูดครั้งนี้วะ อุ้ยโทษทีโทษที
ทำดีๆคุณเฟสเป็นดาราเราเป็นดารา
เออเป็นลาลาอุ้ยมีเพลงด้วยอ่ะอันเนี้ยเฮ้ย
Merry Christmas
Merry Christmas เฮ้ยมันมีลำโพงเรืองแสงด้วยเมื่อกี้เห็นปะ
ไหนอ่ะ
เมื่อกี้มันเป็นสีม่วงๆออกมา ลองไปถามคนดีกว่า มีคนอยากได้ของขวัญไหม เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเดินติด <laughs> เดินติด เฮ้ย ใครวะมะพร้าวเหรอพาไปดูไหมเออมะพร้าวอยากได้ของขวัญอะไรเป็น ไม่ไม่ไม่ อันนี้ถามว่าไอ้ของขวัญวันคริสต์มาสอะอยากได้อะไร เป็นของขวัญ เราคือโฉ จริงจริง Jingle Bell เฮ้ย คุณแจงไออยากได้อะไรเป็นของขวัญวันคริสต์มาสเหรอครับ
อย่า
ไม่ไม่เราแค่อยากถาม
ว่าไงนะ
อยากได้อะไรเป็นของขวัญวันคริสต์มาส
ไม่เป็นไรขอบคุณค่ะ
ไม่แค่อยากถามอะ จะตอบไหม
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไม่มีใครไปช่วยด้วยจะตอบหรือไม่ตอบ
ไม่ได้
ถ้าไม่ตอบตายนะ เฮ้ยตาย
เฟสทำอะไรเฟสคุณฆ่าเสร็จแล้วคุณโดดท่อคืออะไรเฟส เฟสครับ คุณอย่าโบ๊ะบ้าดิคุณเฟสคือทุกคนรู้ไหมเขาฆ่าสีม่วงเว้ยและเขาปิดประตูอัดหน้าสีม่วงอ่ะเขาฆ่าเสร็จปุ๊บแล้วเขาโดดท่อต่อหน้าวิทวะคิดเอาดิ
เราไม่รู้ว่าจะมาทำอะไรอยู่ตรงนี้
จะรับผิดชอบยังไงเฟรดดี้
ฉันอยู่ห้องรปภเจอ friend zone เดินมาหา
รู้แล้วจ้า
อันแน่กะจะปาดกันใช่ปะเอาสัญญาณหายโถ แหมอุตส่าห์ แน่ friend zone แล้วต่อหน้าด้วยเมื่อกี้
ทำไมเธอไม่เล่นไอ้วิทยุอันนั้นต่ออ่ะ
มันสัญญาณขาดหาย
จะรีบเดินมาทำไมวะ
มันสัญญาณขาดหาย
ฉันไม่มีอะไรจะแก้ตัวฉันมอบเลย
กูรู้สึกดีแล้วที่กูไม่อยู่กับเจ๊สองคนอ่ะ
แกแล้วฉันเป็นเป็ดอะไรนักหนาวะ
เอ้า ชิบหายกูละทีเนี้ยไอ้เหี้ยกูชิบหายไอ้เหี้ย
เอา ไม่หลุดด้วย
เอา
ไม่นะแม่ลอย ไม่
10
Jingle bell Jingle bell หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว
ตีตีตี
หนีหนีหนีคนไป โอ้แล้วโดนปิดปากด้วย
เอาแล้วทำไมเฟรดดี้ไม่พูดอ่ะ
มันปิดปากหรอ
รีโดนใบ
แกแล้วฉันเป็นเป็ดนะ <laughs> อยู่
เหมือนทุกคนจะลืมไปแล้วแหละว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้วทำไมลืมง่ายจังโอ้โห
อะไรวะ
แล้วมันเกิดไม่ซ้อนอีกโอ้ย ไม่
ไปดิ
อย่าทุกคนช่วยด้วยไม่ซ้อน
อย่าช่วยด้วยอย่า
หนีเร็วหนี
9
อย่าช่วยด้วยอย่าช่วยด้วย
ไม่
ไม่ได้หัว
อย่าช่วยด้วย
มาดิมาดิ
มาช่วยด้วยจะไม่อยากตาย
Come on bro โอ้ยเหนื่อยวะ อุ้ยปาดแคนเลยเนี่ยทุกคน ถึงเวลาที่ฉันจะได้ไปหรือยังหยุดตลกได้แล้วเหนื่อยวะ
ไม่อยากจะเชื่อว่าจะรอดมา3 wave
ถ้าฉันรอดเฟดดี้ตาย เฟดดี้ตายแน่รอบนี้
จะหลุดไหมมาดูกัน
หัวจะปวดอะสักทีเธอ
คริสต์มาสนี้มันเหนื่อยจริงๆเนาะ ไม่ แล้วโดนเป็นโซตาย
ระวังโดนตับนะ
เฮ้ยเฮ้ยระวังด้วยระวังด้วย
มันจะเป็น highlight of the town เลยนะโดนทับตายเนี่ย
Final Destination ปะว้าว เฮ้ยไม่เป็นไร โกงความตายโกงความตายไปไปไปใครจะมาเร็ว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 ใครจะมาเร็ว
มามา
ไปด้วยกันเร็ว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 
นัวเลยนัว
ไป
นี่จังหวะนี้แหละ
ชุลมุนแล้วปาดเลยปาดเลยปาดเลย
เฮ้ยตอนนี้กำลัง
เป็นปาดเลยเป็น
ตอนนี้กำลังมึนงงกันนะทุกคนตอนนี้กำลังมึนงงกันนะ
ไม่มีใครปาดว่ะตึงโตตุ้งตุ้งโตตุ้งตุ้งโตตุ้งตุ้ง โอเค เรียบร้อยจ้า เรียกยานมาก่อน
Hello motherfucker.
อันนี้เราเจอศพอยู่ที่จุด teleport เลยแต่ไม่รู้ว่าใครปาด
ไม่ใช่ teleport จุดจอดยาน
ใช่ใช่
ด้านขวา
ด้านขวาด้านขวาด้านขวา
คลิปก่อนก็ได้พี่
มีไหมเนี่ยมีไหมเนี่ย
ไม่มีใครมาเลยวะ
เฮ้ย มีว่ะ
ไอ้แจ็คอยู่ไหนไอ้แจ็คอยู่ไหน ไอ้แจ็คไม่อยู่ <laughs> มันหนี
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ระเบิดระเบิดหนีหนีระเบิดระเบิดหนี หนี ระเบิดระเบิดอย่าไป โอ้โห
ไอ้อยู่กันเยอะจัดมึงไม่ได้ไอ้เฟส
ไม่เรายอดนักสืบจิ๋ว
โอตัวเหรอ
เออไม่ คนนั้น ทำ quest ทำ quest
ได้ปะ
คริสต์มาสนี้ได้กินห่านแล้ววะ เฮ้ย เจ๊ง โอ้
กลัว
ประกาศเรียกแจ็คมาที่ห้องสื่อสารด่วน
มาเยอะ มากันเยอะเลย
ไหนไป ไหน
เฮ้ย
แจ็ค
แล้วทำไมเราพิษไม่ double kill ปรากฏว่าทำไม
แล้วเป็นสองด้วยโอ้โห
ผิดแผนเลยผิดแผนเลยผิดแผนเลย เอาใหม่เอาใหม่แก้มือใหม่
แล้วจะเฝ้าทำไม
อะไรวะ
เป็นคู่ไม่ใช่หรอ
ไอ้สัตว์
โอ้แล้วกดไม่ได้ด้วยตายแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเอา
ทำไมเดาไม่ผิดจริงๆว่าลุงจริงว่ะไอ้เหี้ยเดาไม่ผิดจริง
เดามั่วดิยังไม่ทันได้ทำอะไรมี
ก็ว่าอยู่ตอนแรกอึ้งอยู่นะแจ็คกล้าปาดได้ไงวะ
แจ็คมาปาดกูเฉยเลย
โคตรฮา
เออ
ขอเรียนเชิญอาจารย์น้องนายที่ห้องรปภด้วยครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยระเบิดระเบิดอะไรอ่ะ สวัสดีคิม จากนั้นก็ตัดไป
เมื่อกี้ฉันโดนกระทุงกินอ่ะตอนนี้ฉันปลอดภัยแล้ว
แล้วไอ้ไนท์หลุดออกมาแล้วไอ้ไนท์ตาย
เอาได้ยินว่าเขาปลอดภัยไม่ใช่หรอ
ก็หลังจากคำว่าปลอดภัยก็คือตายเลยใช่ไหม
เออไหนบอกว่าปลอดภัยวะ
กูได้ยินอยู่ตอนซ่อมไฟว่าฉันโดนกระทุงอมเนี่ยตอนนี้ฉันปลอดภัยเนี่ย ไม่ตายเลย
เฮ้ยชิบหายแล้วชิบหาย
ไอ้เหี้ยเป็ดอีก
อะไรวะเนี่ย เราแชร์นะเว้ยไป
ยังไม่มีศพเพิ่ม
คิดว่าใครเป็นละแจ็ค ฮะ แจ็คแจ็คแจ็คไม่ แจ็ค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 ไม่แจ็ค ไม่แจ็คแจ็ค ทำไมวะ เฮ้ย
เราปล่อยแม่
เฮ้ย
เมื่อกี้เราเพิ่งกันอย่าจ้วงเรานะ
เฮ้ยเดี๋ยวชันสูตรก่อนเฮ้ยกูเป็นชันสูตรกูลืม
ชันสูตรชันสูตรเร็ว น่าจะนายอำเภอปาดกันนะ
เจ๊เจ๊เจ๊
เฮ้ยอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป
อะไร
เราเจอศพเราเจอศพ
ใครทำ
ไอ้นาย
ใครเป็นคงทำไหน
ไหนออกมาก่อนไหนไหนออกมาก่อนไหน
ไหนออกมาก่อน
เอากัน
เอ้า
เฮ้ย
เอ้า
ชักปาร์คไอเด็กนี่มันชักปาร์ค
ดูดีหนีความผิดแหละ โอ้โห
ไปไปไปปล่อยปล่อยปล่อย
ปล่อยเลยเดี๋ยวให้คนอื่นมาเจอเดี๋ยวให้คนอื่นมาเจอ
ไอ้ไหนโดน
นี่ฉันเป็นผู้ร่วมสมคิดแล้วเหรอ
มาก่อนจะลากันไปในวันนี้นะครับ เราจะมาถ่ายรูปด้วยกันไว้เป็นความทรงจำส่งท้ายปี 2025 กันดีกว่านะ และเราจะมานับเขาดาวจาก 10 ไปถึง0นะ แล้วก็เราจะพูดพร้อมกันว่า Happy New Year โอเคนะ มาถ่ายรูปกันก่อนครับผม
ครับ
3 2 1 แชะ เอา 3 รูป 3 2 1 อีกรูปตดนะตดนะตดพร้อมกัน 3 2 1 ตด โอเค มา เดี๋ยวรอบนี้เราจะมานับ 10 ไปถึง0แล้วก็ Happy New Year พร้อมกันนะ โอเคป่ะ
โอเค
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 Happy New Year ครับผม สันวันปีใหม่จ้า สำหรับปีนี้พวกเราต้องขอตัวลากันไปก่อนนะ บ๊ายบาย